วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนั้นไม่เพียงแต่ไร้มูลค่าแต่อาจสร้างปัญหามลภาวะได้ด้วย ดังเช่นน้ำมะพร้าวที่เหลือทิ้งไปจำนวนมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีงานวิจัยของทางต่างประเทศเนี่ยเขานำไบโอเซลลูโลสไปทำเป็นแผ่นปิดแผล เนื่องจากว่า Biocellulose ที่ได้จากธรรมชาติเนี่ย มีความใกล้เคียงกันกับคอลลาเจนของมนุษย์ ซึ่งคอลลาเจนก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระชับเต่งตึงเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงสร้างคอลลาเจนในผิวเลยเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้านั้นใช้ไบโอเซลลูโลสได้ดังนั้นในเครื่องสำอางเนี่ยก็น่าจะใช้ได้เราก็มาดูว่าไบโอเซลลูโลสเนี่ยสามารถจะทำจาก ผลิตผลทางการเกษตรชนิดไหนได้บ้างครับ
การเปลี่ยนน้ำมะพร้าวเหลือทิ้งให้กลายเป็นแผ่นมาสก์นาโนไบโอเซลลูโลสจากน้ำมะพร้าวสำหรับสาวๆที่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าโดยได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้านเครื่องสำอางที่สร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ซึ่งก่อให้เกิดไอเดียในการนำมะพร้าวแก่มาเติมจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลงไป ทิ้งไว้ 21 วันจนจับตัวกันเป็นไบโอเซลลูโลสแบบวุ้นมะพร้าวแล้วจึงนำไปแล่ให้เป็นแผ่นบางๆ พร้อมเติมซีรั่มบำรุงผิวนวัตกรรมนี้นอกจากจะช่วยลดปัญหามลภาวะของประเทศและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนแล้วยังช่วยยกระดับสินค้าไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลกอีกด้วย
หน้า